คลิปนี้นะครับก็จะมาอธิบาย EA ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ก็ในกลุ่มตอนนี้มี EA ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ เดี๋ยวอนาคตจะมีทั้งหมด 5 ตัวนะครับ จะมีคู่เงินอีก 2 นะครับ ซึ่งคู่เงินเนี่ยกำลังทำการบ้านกันอยู่นะครับ 3 ตัวนี้เนี่ยให้ใช้ก่อนเป็นทองคำนะครับเทรดทองนะครับ ใช้ทั้งหมด 5 วันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์ก็พักผ่อนนะครับ ไปใช้เงินใช้ทองกันนะ ก็เดี๋ยว 3 ตัวนี้ก็จะมาอธิบายคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามันมีความแตกต่างอะไรกันบ้างนะครับ นี่คือ 3 ตัวนะครับไล่มาตั้งแต่ S Power นะครับ ตัว Medium แล้วก็ High Power นะครับ ตัว S Power ก่อนละกันนะครับ ตัว S Power เนี่ยเป้าหมายของเราเนี่ย คือต้องการรีด Profit นะครับหรือทำกำไรให้ได้เยอะที่สุด ดังนั้นตัวนี้จะเป็นตัวที่ความเสี่ยงเยอะนะครับ แต่นะครับ คำว่าความเสี่ยงเยอะอะ ความเสี่ยงสูง ความเสี่ยงเยอะของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าถามแอดนะครับว่า S Power ความเสี่ยงเป็นยังไง สำหรับ ส่วนตัวคือ ความเสี่ยงปกตินะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าสูง เพราะว่า อย่างที่บอกในกลุ่มแหละว่าเราผ่านคริปโตกันมาแล้วนะครับนั้นการที่ถ้าสมมติคุณเคยผ่านคริปโตเทรดฟิวเจอร์แล้วมันแกว่งสวิง 10 20% 30 50% เนี่ย ถ้าคุณรับตรงนั้นได้อะอันนี้คือชิวๆเลย นะครับคำว่าเสี่ยงสูงของทองเนี่ย พอไปเทียบกับคริปโตมันกลายเป็นเสี่ยงน้อยเลยนะครับสมมุติแล้วกันนะสมมติคุณไปเทรดฟิวเจอร์เอาคอยแล้วกันนะที่มันสวิงขึ้นแบบเห็นอยู่ทุกวันเนี่ยแบบ วันหนึ่งบวก30 50อีกวันมาลบ50ลบ70เนี่ย ถ้าอันนั้นคุณรับได้นะ แล้วคุณมาเทรดทองเนี่ย รอดาวแค่แบบ14ไม้แค่ 10% เนี่ย คือหมูมากเลยชิลมากเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณผ่านคริปโตมาแล้วคุณมาเทรดทองคุณจะรู้สึกได้เลยว่าไอเนี้ย ความเสี่ยงแบบ คือปกติอะนะครับไม่ได้เป็นความเสี่ยงสูงแต่ถ้าสมมติว่าคุณเทรดทองคุณไม่เคยผ่านคริปโตมาเลยเขาก็จะใช้คำว่าความเสี่ยงสูง นะครับนึกออกไหมนั้นมันอยู่ที่ว่าเราผ่านตลาดมาขนาดไหนแต่ถ้าถามแอดนะอันนี้คือความเสี่ยงปกติครับ <laughs> ไม่ได้รู้สึกว่าสูงเลยนะครับ ตัวของ S Power เนี่ย เขาจะถัว20ไม้นะครับ20ไม้20ไม้น่าจะถ้าถัวตั้งแต่ไม้1ยันไม้20เนี่ยก็น่าจะห่างกันอยู่ประมาณสัก 1,500 จุด 1,400 1,500 แต่แถวเนี้ยนะครับแต่แถวเนี้ยนะครับซึ่งมันทนตลาดได้นะครับพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าเมื่อคืนเราเทสกันแล้วแบบ14ไม้ทุกคนก็จะเห็นกันอยู่ใครที่ลง S Power นะครับ ชิวกันทุกคนนะครับ ตัว S Power เนี่ยเป้าหมายจริงๆคือเราต้องการรีด profit นะครับทำกำไรเยอะ แล้วก็ความเสี่ยงประมาณเนี้ย ที่เราแบบเรารับกันได้นะครับแต่ข้อดีก็คือว่าพอมันทำกำไรได้เยอะอย่างเมื่อวานเนี่ย 8% เนี่ย สมมติทำได้วันละ 7% 8% เนี่ยนะครับขอแค่นี้พอนะครับกำไรที่ได้เราสามารถเอากำไรเนี่ยไปเปิด Copy ตัวอื่นต่อได้ เป็นทุนต่อได้นึกออกไหมครับนั้นเนี่ยตัว S Power เนี่ย เป้าหมายหลักๆเลยคือเราต้องการทำกำไรให้ได้เยอะ นะครับบวกความเสี่ยงสูงขึ้นมาอีกหน่อยนึงเมื่อเทียบกับไอ้2ตัวเนี้ยนะฮะเมื่อเทียบกับ High Power กับ Medium เนี่ย S Power จะเสี่ยงสูงขึ้นมาอีกหน่อยนึง แต่ก็อย่างที่บอกตอนต้นคลิปอะว่า เสี่ยงของทองอะกับคนที่ผ่านคริปโตมาเนี่ย มันแทบจะไม่เสี่ยงอะมันไม่ค่อยรู้สึกอะไรอะไรเท่าไหร่เพราะมันแบบ ผ่านคริปโตมาเยอะละนะฮะ นั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราไม่รู้ว่า คำว่าเสี่ยงสูงของคนอื่นนะกับเสี่ยงสูงของเรามันเป็นยังไง แนะนำเลยว่าให้เอามาใส่แบบขั้นต่ำไว้ก่อนมาต่อ Copy แบบขั้นต่ำเลย นะครับแล้วคุณก็ลอง test ไปเลยสักสัปดาห์หนึ่งหรือสัก 2-3 วันเนี่ยพอมันเปิดชนข่าวเปิด นู่นนี่นั่นนะครับบุกชนกับตลาดอยู่ทุกวันเนี่ยคุณก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ย มันก็ไม่เห็นจะเสี่ยงสูงอะไรนี่มันก็ปกติอะไรเงี้ยนะถ้าคุณรู้สึกแบบเนี้ยคุณมาเลยนะครับแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้โอ้โหแบบ พอมันลงไป15 16ไม้แล้วใจสั่น นะรอดาวมัน 10% 15% เนี่ยใจสั่นแบบไม่ไหวละติดลบเยอะใจสั่น สู้10กับ 15% ไม่ได้ ก็ไปตัว medium นะครับหรือไปตัว High Power แทน แค่นั้นเองนะครับ ถ้าให้เรียงคำว่าเสี่ยงสูงถึงเสี่ยงต่ำตัว S Power เนี่ยเสี่ยงสูงสุดนะครับตัว High Power เนี่ยเสี่ยงต่ำลงมานะครับตัว Medium เนี่ยเสี่ยงน้อยมากๆแทบจะหลับนะครับคือเอาเงินมาใส่แบบเนี่ยมีคนหลังบ้านแบบว่าเนี่ยใส่ไป 20,000 ดอล ในตัวของ Medium เนี่ย ใส่ไปเดือนนึงแล้ว นะครับไปทำงานนะครับกลับมาก็มันเหมือนเดิมปั่นกำไรให้เหมือนเดิมวันละ 1-2% 1-2% แต่กำไรมันน้อยไงครับกำไรมันน้อยมันก็เสี่ยงน้อยตามนะดังนั้นเนี่ยเราต้องถามตัวเองก่อน เราชอบแบบไหน ถ้าเกิดว่าไม่รู้ว่าชอบแบบไหนนี่เลย นะครับมา medium สัก250ดอล High Power สัก250ดอลนะครับแล้วก็ S Power สัก500ดอลคือขั้นต่ำของแต่ละ EA ใส่ขั้นต่ำไปเลย แล้วก็ลองดูสักอาทิตย์หนึ่ง แล้วเราจะรู้ตัวเองว่าเราควรจะไปตรงไหน แล้วทีเนี้ยพอผ่านไปอาทิตย์หนึ่งเราค่อยมาขยับเงิน นะครับว่าเอ้ยมาตรงนี้ดีกว่าหรือไปตรงนั้นดีกว่าหรือชอบแบบนี้ดีกว่าซึ่ง คำถามว่าเสี่ยงสูงมากไหมหรืออะไรมากไหมในกลุ่มมาตอบยากเพราะว่าความเสี่ยงแต่ละคนอ่ะมันไม่เท่ากัน นะครับก็เลยแนะนำแบบนี้ดีกว่าว่าให้ทุกคนอ่ะถ้าอยากรู้ว่ามันเสี่ยง มากขนาดไหนเนี่ยสำหรับตัวเราเองเนี่ยเรามาลอง test เลยขั้นต่ำพอ test เสร็จปั๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้เรารับได้เราโอเคเรา happy เราก็อยู่ตรงนี้นะครับเพราะมันมีตั้ง3 EA ให้เราเลือก แล้วเดี๋ยวเนี่ยเดือนหน้าก็จะมีอีก2 EA อีกเป็นคู่เงินอีกให้มันลอง test ดูอีกชอบอันไหนก็อยู่ตรงนั้นเลย นะครับ อ่ะ ทีนี้เนี่ยตัวของ S Power เนี่ยอธิบายอีกนิดนึงนะครับตัว S Power เนี่ยเขาจะถัวแบบ20ไม้ครับอย่างเช่นนะครับแบบนี้ นี่แบบนี้ นี่คือกราฟของ S Power นะครับ Read only นะครับ คือ Master เขาให้แอดไว้นะครับแต่เขาไม่ให้ทั่วไปนะ เนี่ยนี่เมื่อคืนเห็นไหมครับ เมื่อคืนเนี่ยมันถัวประมาณ 1,000 จุด ประมาณ14ไม้ประมาณ 1,000 จุดนะครับ นี่คือการเก็บเซตแรกไปก่อนนะครับประมาณ 6-7 ไม้นะครับแล้วก็มาเปิดต่ออีก14ไม้รวม20ไม้เนี่ยชนข่าว20ไม้เนี่ยสบายมากนะครับ รอดาวแค่ประมาณ 10% นะครับเนี่ยคือแต่คำว่ารอดาว 10% ของกองทุนที่เขาทำ EA ตัวเนี้ยเขาถือว่าเสี่ยงสูงไง แต่ในความรู้สึกเรามันไม่ได้สูง 10% นะคือมันสบายสบาย นะครับเนี่ยตัว S20 เนี่ยตัว 20P เนี่ย เห็นไหมฮะแล้วก็เมื่อเช้าก็เนี่ยเก็บไปเรื่อยๆเห็นไหมครับเมื่อเช้าก็เก็บไปเท่าไหร่นะ5ไม้4ไม้5ไม้อะไรเงี้ยก็มันก็เก็บไปเรื่อยๆครับแบบเนี้ยครับ เนี่ยเห็นไหมมันก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับมันก็ทำหน้าที่ของมันไปเรื่อยๆ นะครับแล้วก็ สำหรับคนที่ดูคลิปนี้แล้วก็ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มทองนะครับใน Discord เนี่ยเราจะคุยกันใน Discord เป็นหลักนะครับก็ พอคุยกันใน Discord เป็นหลักเนี่ยคนที่จะเข้า Discord ได้คือคนที่สมัครผ่านลิงก์กลุ่มนะครับแล้วก็ทัก มาใน Discord แจ้ง UID มา สมัครเสร็จ Verify เสร็จ KYC เสร็จฝากเงินเสร็จแล้วจะดึงเข้าห้องทองให้นะครับก็มาคุยในห้องนี้เลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆก็อยู่เต็มนะครับเป็นร้อยเลยอยู่ในห้องเนี้ยนะครับ ก็ happy กันทุกคนนะเดือนนี้บวกกันกระจุยกระจายนะครับ อ่ะ ส่วนตัวของ High Power เดี๋ยวให้ดูข้อมูลอีกนิดนึง นะครับ เนี่ย High Power นะครับ High Power เดือนนี้ บวกมา พอสมควรนะครับ ทำไมไม่ขึ้นวะ ข้อมูลมันช้านิดหนึ่งนะครับ เห็นไหมเนี่ยเดือนนี้บวกมา 71% เนี่ยวันนี้คือวันที่27มีนาคมนะครับบวกมา 71% ตั้งแต่วันที่1นะครับ เกือบจะเท่าแล้วนะครับอัน 71% คือถอนกำไรทุกวันนะไม่ได้ทบทุนนะครับไม่ได้ compound นะ แต่ถ้าคุณทบต้นไป มัน100กว่าแล้วตอนนี้นะครับมัน100กว่าแล้วมันเกินมาแล้วนะครับอย่างนี้นะพอมันเกิน100กว่าแล้ว เก็บทุนก็ได้ แล้วก็เอากำไรอ่ะ มันลงต่อก็จะสบายใจแล้วทีนี้เพราะว่ามันไม่มีทุนเหลือแล้วก็เก็บทุนไว้เอากำไรลงต่ออะไรประมาณนี้แล้วดูในกองเนี้ยเพื่อนลงกัน130,000ละ ตั้งแต่วันแรกๆเห็นไหมครับ 90,000 วันแรก 20,000 นะก่อนหน้านี้ ต้นเดือนนะครับมา 80,000 อันนี้พอติดเสาร์อาทิตย์เขาก็โยกไปนู่นนี่นั่น เนี่ยก็เพิ่มมาเรื่อยๆเห็นไหมครับผลตอบแทนมันดีเขาก็เลย พอเขาเห็นผลตอบแทนมันดีมันทำกำไรได้ดีได้จริงเนี่ยเขาก็เข้ามาแค่นั้นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ย performance อ่ะ performance ดียังไงคนก็ใช้นะครับ อ่ะใครอยากลองก็มาลองนะ ขั้นต่ำนะครับ ต้องบอกว่า คือกลุ่มเราอ่ะมีทั้งตลาดคริปโตและทองคำนะครับ แต่ณปัจจุบันตอนนี้ทองคำมันค่อนข้างทำกำไรได้ดี เราก็มาอยู่กับทองคำ นะครับ เมื่อไหร่คริปโตมันกลับมาได้เราก็อาจจะแวะไปคริปโตอีกอะไรประมาณนี้ครับ คือที่ไหนสามารถสร้างกระแสเงินสดได้ นะครับ ก็มาตรงนั้นก่อนนะครับ อย่าไปแช่อยู่บางที่มันทำไม่ได้ก็ไปแช่อยู่ก็ไม่รู้จะไปเสียเวลาทำไมนึกออกไหมครับ มาที่ที่เขาทำกำไรให้ได้ดีกว่า อย่างน้อยได้ทำเม็ดเงินให้ทำกระแสเงินสดให้ เราก็จะได้เอาเงินตรงนี้ไปตรงอื่นต่อไปทำอย่างอื่นต่อ นะครับ อ่ะ นี่นะครับ ก็ใครจะลงก็ S Power สูงสุด เสี่ยงสูงสุด High Power เสี่ยงต่ำลงมา Medium คือเสือนอนกิน ง่ายๆ คือยัดเข้าไปไปทำงานกลับบ้านมาก็มานั่งดูเอาวันนี้ได้1%วันพรุ่งนี้ได้2%อะไรแบบเนี้ย นะจะเป็นลักษณะประมาณเนี้ยนะ แล้วก็เมื่อวานก็บวกมา อันนี้เพิ่งต่อ copy ใหม่หมดเลยนะครับ เมื่อวานนะเมื่อวานก็บวกมาเกือบประมาณ1,000 ดอลนะครับ ก็ทุนสมมติทุน20,000บวก1,000ก็ประมาณ5%เนี่ยกินแบบเนี้ยวันละ5% 5%เนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ พอวันศุกร์ปิดตลาดปั๊บเราอาจจะถอนเงินออกบางส่วนนะครับ ถอนกำไรออกบางส่วนแล้วเราก็ จัดการบริหารพอร์ตใหม่นะครับ อย่างบางคนอ่ะเดี๋ยวสอนให้นะครับ บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไงอ่ะถอนทุนอะไรแบบเนี้ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ให้ดูที่คำว่า Kingdom S Power P 20P เนี่ยเห็นไหมมันจะมีคำว่ารายละเอียดกับการจัดการเห็นไหม คือแต่ละกองมันจะมีรายละเอียดกับการจัดการของกองกองนั้นอยู่นะครับ มาที่การจัดการเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยสมมติเราอยากจะเพิ่มทุน เพิ่ม equity เราก็กดที่เพิ่มเงินเนี่ย ถ้าเรามีเงินอยู่นะครับในพอร์ตของ Copy ที่ยังไม่ได้ต่อนะครับ มันก็จะขึ้นการลงทุนที่มีอยู่ตรงเนี้ยมีอยู่ กี่ดอลนะครับเราก็ใส่เข้าไปเพิ่มเข้าไปแค่นั้นเอง ถอนสมมติอยากถอนก็กดการจัดการถอนเงิน เนี่ยมันก็จะบอกว่าถอนได้อยู่เท่านี้นะครับ เนี่ย อย่างเช่น สมมติว่าตอนนี้มีอยู่ 7,650 ดอลนะครับ กดถอนปั๊บ เอ้าทำไมมันมี 7,150 ล่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราถอนเงินน่ะ อย่างน้อยเราต้องเหลือขั้นต่ำไว้ใน Copy ซึ่ง Copy ตัวนี้ขั้นต่ำคือ 500 นะครับ 500 ดอลแสดงว่าเราถอนได้แค่ 7,150 พอเราถอน 7,150 ปั๊บ ทุนมันจะเหลือ 500 นะครับ ก็คือเขาจะให้เหลือขั้นต่ำไว้นะครับ แต่สมมติคุณบอกว่า ไม่อยากต่อไอ้ 20P ละ นะครับ ไม่อยากเหลือเงินไว้เลยก็กดที่การจัดการนะครับ แล้วมากดอันที่ 4 เห็นไหมหยุดติดตามการซื้อขาย ก็คือเป็นการ uncopy ก็คือยกเลิก copy เขาก็จะคืนเงินให้หมดนะครับ พอคืนเงินให้หมดเนี่ย เงินก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้ การเทรดด้วยตัวเองเนี่ยตรงนี้จิ้มตรงนี้ข้างบนเนี่ยเห็นไหม มาอยู่ที่การเทรดด้วยตัวเอง สมมติเราถอนมาเงินก็จะมาอยู่หน้านี้ สมมติถอน 2,000 2,000 ก็มาอยู่หน้านี้นะครับ ก็จะไม่อยู่ในกองละ นะครับ อ่ะทีนี้เนี่ยบางคนบอกว่า อยากเลื่อน SL ทำยังไง บางคนไม่รู้ไปกด uncopy นะครับ ไปกดการจัดการแล้วไปกดยก หยุดติดตามการซื้อขาย จริง ๆ ไม่ต้องไปกดติดตามหยุดติดตามนะ ไปกดอันล่างสุดเลย อันล่างสุดคือการตั้งค่าเพิ่มเติม พอกดการตั้งค่าเพิ่มเติมปั๊บเห็นไหมมันก็มันจะมาหน้านี้ เห็นคำว่าการบริหารความเสี่ยงไหม ขวามือเลย ขวามือมันจะมีเหมือนปากนกอยู่นิดนิดหนึ่งเห็นไหมเป็นเหลี่ยมๆใช่ไหมกดลงมา เห็นไหมครับ คุณสามารถมาเลื่อน stop loss ตรงนี้ได้ มาตั้งค่าได้ สมมติบางคนบอกว่าแอดตั้งไว้50ทำไงดีอะอยากตั้งให้มากกว่า50เนี่ยคุณก็มาเลื่อนตรงนี้เนี่ยก็ตั้งให้สุดไปเลย ได้มากสุด 95 กดอัปเดต อัปเดตเสร็จปั๊บมันก็จะเป็นกลายเป็น 95 นะครับ ทีเนี้ยเราก็จะสามารถมาดูที่คำว่ารายละเอียดตรงนี้ได้ เช่น S Power เนี่ยดูคำว่ารายละเอียดนะครับกดไปที่การตั้งค่า เนี่ยเขาก็จะบอกว่า stop loss เราตั้งอยู่ 95% นะครับ การแบ่งผลกำไรเท่านี้ ประวัติการเทรดมีเท่านี้นะครับ ตอนนี้มีไม้ค้างตรงไหนอยู่บ้าง มันก็จะโชว์ที่ตำแหน่งตรงนี้เห็นไหม ก็คือเราสามารถมากดเล่นได้เลย กดดูได้เลยศึกษาได้เลย ถ้าคนใหม่ๆ ก็จะใช้เวลา 2-3 วัน ในการที่จะคุ้นหน้าคุ้นตากับแอปมัน เพราะว่ามาวันแรกก็อาจจะงงหน่อยว่าแอปมันกดยังไงอะไรยังไงนึกออกไหมครับอ่ะสมมติว่ามือใหม่อยาก ต่อ copy ต่อยังไงอ่ะเขาต้องหายังไง เห็นปุ่มด้านล่างไหม ด้านล่างจะมีโหมดอยู่ 5 โหมด มีการซื้อขาย มีออเดอร์ ค้นพบ โปรโมชั่น โปรไฟล์ มาที่คำว่าค้นพบ นะครับ เนี่ยมันจะมีให้ search ตรงนี้กลยุทธ์การค้นหากดเข้าไปเลย พิมพ์คำว่า Kingdom กด search เลย เห็นไหมมีอยู่ 3 ตัวเห็นปะ นะฮะ มี High Power Medium S Power เห็นไหมมี 3 ตัว คุณก็สามารถกด Copy ตรงนี้ได้เลย ใส่ทุนเข้าไปใส่ SL เข้าไป พอใส่ปั๊บมันก็จะมาโชว์หน้านี้ นะครับ มันอาจจะขึ้นการตรวจสอบก่อนช่วงหนึ่ง เพราะว่าพอคุณกด Copy ไปแล้วเนี่ย ข้อความมันจะไปเด้งที่ตัวของ Master นะครับ ให้ Master รับทราบว่า อ๋อ มีคนขอต่อ Copy นะ เขาก็จะ approve ให้นะครับ ซึ่งการ approve ของเขาเนี่ย หรืออนุมัติของเขาเนี่ย เขาก็จะเช็ค UID ก่อน ว่า UID เนี่ยสมัครผ่านทางกลุ่มเรามานะพอสมัครทางกลุ่มปั๊บเขาก็จะ อนุมัติให้คุณใช้ Copy ได้ฟรีแค่นั้นเองนะครับเขาก็จะไม่ให้คนนอกใช้ เพราะว่าไม่อยากมั่วคนอื่นนะครับ อยากให้แค่คนในกลุ่มใช้กันแค่นั้นนะครับ จะได้ดูแลกันง่ายหน่อย เพราะมีอะไรก็จะคุยในดิสอยู่แล้วนะครับ ใครติดปัญหาอะไรก็จะได้ช่วยเหลือกันได้นะครับ อ่ะคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เพราะว่า อยากอธิบายหลาย ๆ อย่างพอสมควร ตรงไหนอธิบายติดขัดหน่อยเนี่ยเพราะว่าคลิปนี้มันเป็นคลิปที่แบบอัดแบบ real ไง real time ไม่ได้ตัดอะไรมากหรอกนะครับ ก็คือเหมือนเพื่อนคุยกับเพื่อนนะครับถ้ารู้สึกว่าตรงไหนไม่เข้าใจยังติดขัดอยู่มาในดิส มาทักเลยนะครับ แล้วก็คุยในห้องทองเลยนะครับเพราะเพื่อนคุยกันเยอะติดปัญหาอะไรเราช่วยหมดนะครับ อันนี้คือข้อดีของกลุ่มเรานะครับแอดไม่อยู่ก็จะมีเพื่อนๆน่ารักน่ารักหลายๆคนที่เขาแบบอยู่กับตลาดตรงนี้อยู่แล้วเขาก็มาช่วยตอบช่วยอะไรแบบเนี้ยเขาจะมาช่วยอันนี้คือน่ารักมากนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ